สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับโค้ชโดมอีกแล้วนะครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกับ ตำนานแห่งวงร็อก อีกตำนานหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเราพูดถึงวงไฮร็อกเราจะนึกถึงเสียงร้องที่แผดร้อง เพลงหนักๆโหยหวนแต่วันนี้จริงๆแล้วผมอยากจะมาเล่าเรื่องอื่นมากกว่า ตำนานก่อนที่จะเกิดเป็นไฮร็อกแล้วหลังจากที่จบวาระไฮร็อกไปแล้วแล้วหลังจากนั้นมันมีอะไรอีกมันมีอะไรที่น่าติดตามมากกว่าความเป็นไฮร็อกวันนั้นเสียอีก วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับ ตำนานที่ยังมีลมหายใจผู้ก่อตั้งวงไฮร็อก พี่แม็กไฮร็อกครับ สวัสดีครับพี่แม็ก
สวัสดีครับคุณโดม
ครับ พี่แม็กเล่าให้เราฟังหน่อยครับว่าก่อนเป็นไฮร็อกมันเกิดอะไรขึ้น
ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสามดีกว่านะ
ครับ
ประมาณนั้น ตอนนั้นนะผม อ่าไปเล่นที่ตอนแรกเล่นที่เสาชิงช้าก่อน ในวันที่ห้าธันวา เริ่มจากความรู้สึกที่แบบว่า คือเราเราอยากจะเล่นดนตรีฮะแต่ว่าเพียงแต่ว่า เราก็เป็นเด็กผมเป็นเด็กลาดกระบังนะครับ
อืม
แต่ว่าตอนเรียนอ่ะเรียนที่ลาดกระบังแล้วก็ไปอยู่ที่อ่างทอง แล้วก็ไปอยู่ที่สุพรรณ คือผมก็ถูกหล่อหลอมมาจากที่ไปอยู่ทั้งอ่างทองแล้วก็สุพรรณด้วย
แสดงว่าพี่แม็กเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด
แต่พ่อเป็นคนอ่างทอง
อ๋อโอเค
ทีนี้พอไปอยู่อ่างทองแล้ว เหมือนกับว่าที่อ่างทองเนี่ยหล่อหลอมผมให้เป็นนักดนตรี เพราะว่าที่นั่นที่ผมไปอยู่เนี่ย
อืม
เขาจะมีดนตรีแบบสตริงสมัยก่อนน่ะเยอะมากเลย ตั้งแต่วงลำวงเราต้องต้องย้อนไปถึงเมื่อก่อนนั้นนะ จริงๆตั้งแต่ปีหนึ่งแปดแล้ว ผมอยู่ที่อ่างทองตั้งปีหนึ่งแปด แต่ว่าที่ผมมาอยู่ที่มาเล่นที่สนามหลวงเนี่ยคือผมรวมวงที่กรุงเทพผมกลับมากรุงเทพแล้ว แล้วก็พยายามทำวงดนตรีอ่ะ แต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่มีที่เล่น วันหนึ่งอ่ะ ช่างสังเวียนอ่ะ ที่ทำเปียโนอ่ะ ผมต้องเล่าให้
เป็นคนซ่อมเป็นคนซ่อมเปียโนแถวแถวบ้านหม้อเลยหรือเปล่า
ครับเป็น อ่าแถวแถวบ้านหม้ออยู่ร้านดุริยประดิษฐ์
อ่า อ๋อครับ
ดุริยประดิษฐ์การดนตรี
ดุริยประดิษฐ์การดนตรี
ผมก็ไปฝังตัวอยู่ที่นั่น แล้วก็หัดซ่อมเครื่องดนตรีอะไรด้วย วันหนึ่งผมก็ไม่รู้จะทำไงก็บอกนะสังเวียนว่า <coughs> ผมไม่อยากจะไปเล่นที่สนามหลวง อ่าทีนี้อาจารย์โลหุตวนิชอ่ะในปีนั้นอ่ะท่านเป็นนายกดนตรีแห่งประเทศไทย น้าสังเวียนเขาบอกเขาไม่รู้จะทำไงเขาจะรับเองหรือเปล่าเขาไม่รู้นะ แต่ข้าจะฝากกระดาษอันเล็กๆเนี่ยไปให้เองลองไปยื่นหลังเวทีดูเหอะเผื่อเขาจะ
ไอ้ฝากจดหมายน้อยเนี่ยครับ
อ่า ตอนนั้นผมอายุไม่ไม่ไม่เท่าไหร่เองยังอายุน้อยมากอ่ะแต่ความที่ผมเป็นคนที่ใจกล้ามาตั้งนานแล้ว ผมก็บอกเพื่อนในวงมันมีอยู่สี่คน บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเอง กูกล้า
สี่สี่คนที่ว่าเนี่ยคืออายุเฉลี่ยสูงสุดเท่าไหร่อะตอนนั้น
ก็ไม่เกินสิบหกสิบเจ็ดอ่ะ
ไม่เกินสิบหก
เออประมาณแถวๆเนี้ย
โหเดือดมากเดือดมากวัยรุ่นรุ่นนะ
ก็คือสมัยก่อนมันไม่มีที่เล่นเนี่ยเราก็จะหาอยากจะเล่นเพลงตอนนั้นเล่นเพลงแกนฟัง
อืม
คิส อ่าแบบยูไรฮิป ดิพีเพิลอะไรแถวๆเนี้ย สมัยก่อนนะ อันนี้เราก็เล่นสามชิ้น อ่าตอนนั้นผมร้องนำ
อ่าเป็นทริโอเลย
อันนี้เราก็ผมร้องนำแล้วก็มีกีตาร์เบส <coughs> กลองสามชิ้นแต่ว่าผมร้องนำก็เลยไปหาอาจารย์โลหลังเวทีแกแต่งตัวเหมือนเอลวิส แล้วก็บอกว่า ไม่ไม่รับไม่ได้หรอกเพราะว่าวงมันเต็มแล้ว
อ๋อ
แต่ผมก็เลยยื่นกระดาษเล็กๆเนี่ยให้แกอ่านดูแกอ่านการดูก็บอกเป็นช่างสังเวียนเนี่ย คืออาจารย์โลเนี่ยชอบเอาเปียโนไปสร้างไปซ่อมที่ร้านดุยับประดิษฐ์การดนตรีให้ช่างสังเวียนเนี่ยซ่อม แต่น้าโลดเขาเป็นเจ้าของร้านแต่น้าเวียนเนี่ยเป็นคนสร้างเป็นคนซ่อม
ครับ
น้าเวียนเขาบอกกูช่วยมึงได้แค่นี้แหละมึงไปให้เขาแล้วกัน
โอ้นี่แสดงว่าใส่อิทธิพลตั้งแต่เด็กๆเลยนะพี่
คราวนี้พอไปถึงหลังเวที ปีแรกอ่ะผมไปเล่นอ่ะ คือเขาจะไม่ให้เล่นอยู่แล้วปรากฏว่าอาจารย์บอกว่าให้เล่นวงสุดท้ายแล้วกัน เพราะว่าเขาอื่นเขาก็เล่นไปหมดแล้ววงสตริงแบบพวกมีเครื่องเป่าแบงแบบแต่งชุดหล่อๆเลยนะใส่สูท
ผมเข้าใจว่าเวทีนั้นมันเป็นงานประกวดป่ะ
ไม่ใช่อ่ะเป็นงานวันที่ห้าธันวา
อ่าฮะ
วันวันวันพ่อ
อ๋อครับ
ตอนนั้นเขาจะจะนิยมจะมีที่สนามหลวงตอนสนามหลวงเขาจะมีมีดนตรีแบบเนี้ยให้คนฟังแล้วมีมีหลายเวทีแต่เวทีที่เป็นเวทีใหญ่
ครับ
แล้วมีหนังมีหนังรอบเลย
อ่าสมัยก่อนหนังเยอะมาก
หนังรอบรอบรอบสนามหลวงเลย
ครับ
เราก็เป็นเด็กนะแต่ว่าความที่เราแบบว่า ใจกล้าที่สุดของวงอ่ะ มึงกล้าวะแม็ก โหมีแต่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะเว้ย ดูดิเราแต่งตัวโกโลโกโสมากเลยเนี่ยเขาแต่งตัวใส่สูทเนี่ยบางคนก็มีดอกกุหลาบติดตรงนี้ด้วย ใช่ไหมแล้ววงเราอ่ะโอ้โหบ้านนอกชิบหายเลย แต่ว่าด้วยอารมณ์ที่แบบเราเราคิดว่าความอยากอ่ะ อยากมากอยากจะเล่นดนตรีเห็นเครื่องดนตรีโอ้โหใจสั่นเลยอยากเล่นมากใช่ไหมก็เลยไปบอกอาจารย์โลอาจารย์โลก็บอกว่า ให้เล่นแต่เป็นวงสุดท้ายนะเพราะว่ามันไม่มีเวลาให้เล่นแล้ว ผมก็ไปเล่นขึ้นไปเล่นกับเพื่อนโอ้โหดีใจมากปรากฏว่าเละ ไม่ได้เรื่องเพราะว่าเราไม่รู้จักซาวไม่รู้จัก ว่าที่กว้างๆอย่างเงี้ยต้องเล่นยังไงต้องทำยังไงบ้าง
มีตื่นไหมครับมีตื่นเต้นอะไรไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่แล้วแหละแต่ความอยากมันมากกว่าไฟไฟมันมากกว่าทฤษฎีเออ
ครับ
เรียกว่าอย่างนั้นดีกว่าไฟไฟไฟมันเยอะกว่า
ครับ
แล้วก็แล้วก็ลงมาก็ไม่ได้คะแนนไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้มีความชื่นชมอะไรสักอย่างเดียวอาจารย์บอกว่าไม่เป็นไรหรอกปลอบใจเดี๋ยวปีหน้าเธอมาใหม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าให้เธอเล่นแรกๆเลยอะไรเงี้ยเราก็เราก็แบบเสียใจแต่ก็ปนดีใจไปด้วยเพราะว่ายังมีโอกาสอยู่ก็กลับไปฝึกกัน กลับไปฝึกกันใหม่ให้มันดี
ปีรุ่งขึ้นเป็นไง
ปีรุ่งขึ้นคือได้ได้สตริงคล้ายๆว่าสตริงดาวรุ่งขวัญใจวัยรุ่น
เป็นเป็นทีมเดิมป่ะครับ
ทีมเดิมครับ
เป็นทีมเดิมด้วย
แต่กลับมาใหม่นี่เราไปแต่งตัวใหม่เราเราไปหาเสื้อเราไปหาเงินซื้อเสื้อผ้าใหม่
อ๋อ
เราหาเพราะว่าปรับปรุงใหม่ว่าไอ้หาเลยแต่งตัวเราบ้านนอกนี่หว่า
ปรับลุคใหม่
แล้วก็ไปแต่งตัวใหม่ซื้อรองเท้าแล้วสมัยเขาต้องรองเท้าคล้ายๆแบบคล้ายๆ Converse อะ
อ่าครับ
หุ้มข้อทุกคนต้องใส่รองเท้าเหมือนกันนะ
ครับ
คล้ายๆแบบนี้แล้วก็แล้วก็ใส่ขาเดฟ
จิ้งเหลนเลยสมัยผมเรียกจิ้งเหลน
เออแบบว่าแบบว่าแบบจิ้งเหลนเลย สมัยนั้นนะ
ครับ
แล้วก็ไปเล่นปรากฏว่าเฮ้ยครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งที่แล้วว่ะ ปรากฏว่าลงมาปุ๊บ ไฟมันมาหาเราทันทีเลย ไฟไฟที่แบบไฟกล้องอ่ะที่เราเป็นเด็กเราไม่รู้ไฟกล้องคืออะไรใช่ไหมเขาก็พาให้ไปยืนตรงต้นมะขาม
ครับ อ่า
แล้วก็ถ่ายแล้วก็ถ่ายเรา
เหมือนเหมือนเหมือนเดี๋ยวนี้ก็คือไปยืนตรง
ตอนนั้นผม
backdrop เลยแล้วก็ถ่ายตรงนี้เลยอะไรประมาณนี้
แล้วก็ถ่ายตรงที่มีคนเยอะๆ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาบอกว่า ชอบวงน้องมากเลยเนี่ยวงน้องวงน้องนี่เล่นสะใจที่สุดเลยในวันนี้เลยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็มาถ่ายแล้ววันนั้น
โอ้โหหนังสือพิมพ์เลย
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยครับแล้วก็อ่าหนังสือหนังสือเดอะกีตาร์จำแม่นเลยว่าหนังสือเดอะกีตาร์เพราะว่า ผมตัดรูปรูปเนี้ยที่มีอยู่ในนั้นน่ะ
อ่าครับ
ที่พี่ที่มีอยู่ติดข้างฝาเนี่ยนะรูปนั้นนะรู้สึกผมเอามาให้เพราะว่าเจอผมในหนังสือเดอะกีตาร์
อืม
เลยผมเลยตัดใส่กรอบไว้รูปเล็กที่มีสี่คนเนี่ยเห็นไหม
โอ้สมัยก่อนนี้ถ้าใครมีรูปขึ้น เดอะกีตาร์ได้นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะ
ถือว่า ไม่ธรรมดาครับในสมัยนั้นโอ้โหยอดเยี่ยมมาก
คือฉันยิ่ง no name ด้วยนะ
แล้วรู้เปล่ารูปเนี้ยทำให้ไอ้ตุ้ยอ่ะมือกีตาร์วงไฮร็อกอ่ะเจอผมครั้งแรกเฮ้ยหน้ามึงคุ้นๆว่ะ
อ๋อแสดงว่าสี่สี่คนวันนั้นนี่ไม่มีใครเป็นไฮร็อกเลยใช่ไหมมีมีพี่แม็กคนเดียว
ไม่มีครับเขาถอดถอดใจหมดเลย
มีแม็กคนเดียวด้วย
ครับ
อ๋อแล้วแล้วแล้วหลังจากวันนั้นนี่คือมาเจอกับพี่ตุ้ยได้ได้ไงครับ
เขาถอดถอดใจไปหมด ก็เดี๋ยวจะเล่าเล่าให้ฟัง
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ใช่ไหมปีปีที่คุณขึ้น
เล่าเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
ครับ
พอปีสองพันยี่สิบสี่เราเราได้ขวัญใจวัยรุ่นเดอะสติงนะฮะแล้วก็ลงสื่อเดอะกีตาร์ว่าวงขวัญใจวัยรุ่นวันนี้คือวงสปอตไลท์
อ่าครับ
ที่เล่นที่สนามหลวงในวันนั้น
วันนั้นชื่อสปอตไลท์
สปอตไลท์เป็นวันในวันนั้นใช่ไหมสุดท้ายวงก็แตก นี่ก็เล่าผมให้น้องๆได้ฟังว่าการที่เรา เดินไปได้ได้ระยะหนึ่งแล้วเราแตกวงเพราะว่าอะไรเพราะเราคิดว่าเนี่ยมันคือที่สุดแล้วแต่จริงๆเนี่ยเรายังอยู่ในกะลาอยู่เลยเรา
วันนั้นเรายังไม่ยี่สิบเลยมั้งพี่วันนั้น
ครับเรายังไม่ไปเจอเห็นทะเลและมหาสมุทรเลยเราก็คิดว่าเนี่ยมันดีที่สุดแล้วทุกคนก็เริ่มขี้เกียจไม่ยอมต่อเพลงหรือไม่ยอมซ้อมกัน
อ่า
<coughs> นี่คือสภาพจริงของคนสมัยก่อน
ครับ
แล้วก็หาลู่ทางไปทางอื่นกันซึ่งไม่เดินดนตรีต่อไม่เดินทางเส้นทางนี้ต่อผมคนเดียวที่ออกล่อนเล่เมื่อเมื่อวงแตกแล้วผมก็ออกล่อนเล่ มีคีย์บอร์ดอยู่อันนึงแล้วก็ไปทั่วเลยไป
นี่เหมือนเหมือนหนังจีนเลยนะพอแบบออกก็ออกพเนจรเลยอย่างนั้นป่ะประมาณนั้นเลยอะ
ครับก็ก็ก็มันไม่เอาด้วยพวกมันไม่เอาด้วยผมก็เลยพเนจรคนเดียว
แล้วเห็นเห็นบอกว่าตามประวัติเนี่ยคือไปอยู่ตั้งหลายจังหวัดนะไปพะเยาไปเชียงใหม่ไปอะไรเงี้ย
ครับไป ครับไปไปอยู่พะเยาแล้วก็ไป ไปอยู่ใต้ก็ไปไปอยู่เพชรบุรีก็ไปคือไปทั่วเขาเขาจ้างเราอะ
ครับ
วงเขาจ้างเราบางวงก็ครั้งครั้งล่าสุดก่อนที่เจอตุ้ยเนี่ยไปอยู่พะเยามีคนเล่นตั้งสิบห้าคน
โอ้โหวงหนึ่งอะ
วงสมัยก่อนเนี่ยตอนตอนนั้นช่วงนั้นเพลงงานวัดกำลังดัง
จะแบ่งกันยังไงอะพี่ อ่าอ่า
จำจำเพลงงานวัดได้ไหมของวงเพื่อนวงวงเพื่อนนะ
อ่าวงเพื่อนครับ ครับ
กำลังดัง แล้วคราวนี้ ไอไอไอวงดนตรีมันก็ไม่มีพวกเครื่องอัดแบบสมัยนี้หรอก เครื่องทำเสียง sound ต่างๆ มันก็ไม่มีหรอก มันก็ต้องใช้คนเล่นคีย์บอร์ดถึงห้า
ใช้ดนตรีสดหมด
ห้าคน
อ่า
ไอห้าคนเนี่ยผมต้องสอนทีละคนเลย มึงทำเสียงฉิ่งเนี่ย แล้วไอ้นี่เล่นเปียโน และไอ้นี่เล่นเสียงซิน
อ๋อ
อันนี้เล่นเสียงบาสไอ้ไอ้นี่เล่นเสียงอะไร เพื่อจะให้มันครบเสียง
สมัยก่อนมันมันไม่ทำ sequence กัน
มันไม่มี sequence มันก็ต้องเล่นสด
ครับ ครับ
อันนี้เราก็ อยู่อยู่กับวงอ่ะเหมือนเหมือนเราเหนื่อยมาก เพราะว่า พอตกกลางคืนมา ก็บางคนก็ดื่มสังสรรค์กันไม่ต่อเพลงอะไรเงี้ย ใช่ไหม ทำให้ผมอ่ะคิดว่าถ้าผมมีเงินแล้ว ผมจะกลับมากรุงเทพ
ตอนตอนนั้นนี่คือยังอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่พะเยา
เพื่อจะ พะเยาฮะเอ่อจะจะจะกลับมาเพื่อจะเพื่อจะมาลงมากรุงเทพเนี่ยแหละ แต่ผมมาเข้าใจผิดว่ามีเงินแค่นี้แล้วมีคีย์บอร์ดแล้วจะไปจะไปสวมวงกับคนอื่นเขาได้ อันนั้นเนี่ยคือจะบอกน้องๆเลยว่าเข้าใจผิด เพราะวงส่วนใหญ่เขาจะมีสมาชิกอยู่แล้ว เราจะไปสวมวงใครเขาไม่ได้หรอก
อืม
แต่เราด้วยความที่เราเป็นเด็กเราก็ไม่รู้เรื่องอะไร คิดว่าอย่างเงี้ยถูกแล้ว ผมก็ลงมากรุงเทพ ไปอยู่แถวแถวคลองสานนะสมัยแถวคลองสานเขาจะมีห้องซ้อมเยอะ
ครับใช่
ก็ไปเที่ยวตามไปห้องซ้อมนู้นห้องซ้อมนี้อะไรเงี้ยเพื่อจะไปดูนักดนตรีเพื่อจะขอเขาอยู่ แล้วก็ถือคีย์บอร์ดอันนึงตะเวนไปตามร้านอาหารกลางคืนอ่ะ
แต่ออดิชั่น
ไปออดิชั่นมั่งไปยกมือไหว้เขามั่ง
อ่า ครับ
สุดท้ายคือรู้ว่าทำไง ไม่มีเงินแล้วเงินที่ได้มาเริ่มหมดร่อยหรอลงไปเรื่อยๆแล้ว ก็เลยคีย์บอร์ดให้เขาเช่าชั่วโมงละสองร้อย
โอ้ราคาดีนะชั่วโมงสองร้อย
แต่ว่าต้องต้องนั่งเฝ้าคีย์บอร์ดเขากว่าจะเขาจะจะเล่นเสร็จอ่ะกว่าวงเขาจะเล่นเสร็จอ่ะทุกวันทุกวันเงี้ย แต่นั่นคือการเลี้ยงชีพที่ที่มันดำรงอยู่ในเวลานั้น วันหนึ่งผมไม่มีเงินเหลือแล้ว เรื่องที่ผมเคยเล่าในในการรายการพฤหัสอัศจรรย์
ครับ
ของช่องเจ็ดนะผมเป็นหนึ่งใน เป็นชายคนหนึ่งที่เป็นคนมหัศจรรย์อ่ะ ของรายการของช่องเจ็ดนะเมื่อหลายปีก่อนแล้วล่ะ
ยิ่งกว่าแปลกนะพี่มหัศจรรย์
เงินเงินบาทเดียวทำให้ผมตั้งวงดนตรีไฮร็อกได้
เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยกันยาวๆเลยช่วงนี้
อันนั้น อันนี้อันนี้คือคือคือในรายการพฤหัสอัศจรรย์
พี่ตุ้ยมายัง
ยังไม่เจอไอ้ตุ้ยนี่กำลังจะเจอแล้วเนี่ยใกล้ใกล้ใกล้จะเจอไอ้ตุ้ยแล้ว
ยัง ยังไม่เจอด้วย
ปรากฏว่า เงินเริ่มหมดแล้ว เงินเริ่มหมดเหลือประมาณห้าบาทเจ็ดบาทหรือห้าบาทได้ ทำไงดีวะ เดินไปตามแผงหนังสือ เดินไปเรื่อยๆถือคีย์บอร์ดตัวหนึ่งแต่งตัวก็เก่าๆ วันนั้นยังไม่ใช่ไฮร็อกหรอกยังเป็นอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ไปเจอหนังสือพิมพ์มันมันวางอยู่ <coughs> ปกติเราไปเปิดตอนเช้าต้องเดินเปิดแล้วเปิดหา มันเราเป็นคนตกงานใช่ไหม
ครับ
เราก็ไปนะไปเปิดหน้าคนตกงานของหนังสือพิมพ์วัฏจักร
อ๋อเหมือนไปหางานบนหน้าหนังสือพิมพ์อ่าอ่าอ่า
อ่าหนังสือพิมพ์แล้วก็ไปเจอกรอบเล็กๆที่มันเป็นไอ้คอลัมน์ของนักดนตรีอ่ะ
ครับ
จะมีคอลัมน์ของอย่างอื่นเช่น
อ่าใช่มีโฆษณาไว้หาคนหางานอะไรประมาณนี้
คอเอ่อคอลัมน์ คอลัมน์เครื่องครัวคอลัมน์อะไรคอลัมน์แบบก่อสร้างคอลัมน์อะไรเงี้ยแต่มีคอลัมน์เล็กๆคือคอลัมน์ ดนตรี เราก็ลงชื่อเราเนี่ยชื่อเสรีวิหกเหินเนี่ย แล้วก็ให้ให้เบอร์โทรของบ้านแม่ไว้ ตอนนั้นผมยังไม่ได้กลับมาบ้านแม่หรอกแต่ผมก็ยังเช่าห้องแถวๆนั้นอยู่
อันนี้คือโทรไปใช่ไหมพี่
อะไรนะ
สมัยก่อนต้องโทรไปใช่ไหม
ต้องโทรไปครับ <coughs> ปรากฏปรากฏว่าผมมีเงินห้าบาทสุดท้ายแล้วนั่งรถเมล์กลับมาที่หัวตะเข้มาที่บ้านเนี่ยแหละมาอยู่กับแม่
อ๋อโทรอย่างเดียว
แล้วก็กลับไปทำนา
ห้าบาทจากสนามหลวงอ่ะพี่
มาได้ครับ ก็หก
ไปหัวตะเข้ให้ให้เงินห้าบาท
หกสลึง อ่าใช้เงินห้าบาทพอ
ลองคิดดูนะครับว่าเงินเงินห้าบาทสมัยนั้นมีค่าขนาดไหน
อ่าประมาณเหลือห้าบาท <coughs> ก็มาหัวตะเข้ มามาอยู่บ้าน แล้วก็ไปทำนา
อ่าฮะ
แต่ว่าโทรศัพท์อ่ะก็ก็ยังอยู่ใกล้บ้านอยู่ เวลาคนโทรมาก็จะมีคนมาวิ่งตามไปหาว่ามีใครโทร
โทรศัพท์บ้านเนี่ย house phone เนี่ยนะครับอ่าครับครับ
ครับโทรมาบ้านเขาก็โทรมาหาบอกว่ามีคนโทรมาหาเยอะเลยประมาณสิบกว่าวงได้ เพราะว่าผมที่ผมลงไว้คือมีคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ตอนนั้นรุ่น
อืม
Korg Poly แปดแปดเนี่ยคือใหม่ล่าสุดในตอนนั้นผมเก็บเงินซื้อจากการที่เล่นอยู่ที่พะเยา ได้ แต่ราคาจำไม่ได้ต้องเป็นหลักหมื่นอ่ะ
ครับ
เออแล้วก็ พอพอคนโทรมาปุ๊บผมก็ไปดูวงที่เล่นบางวงก็เล่นไม่ค่อยดีอ่ะ
อ๋อแล้วคือคือ เสร็จแล้วเราไปดูก่อนด้วยว่าเขาเข้ากับเราได้ไหม
ฮะ ใช่ไปดูว่าก็เล่นไม่ไม่ได้เรื่องส่วนใหญ่ไม่ได้ไม่ดี
แล้วไปตกผลึกกับใครเข้าพี่
พี่ตุ้ยไง
อ๋อ วันนั้นยังไม่รู้จักกันใช่ไหม
มันรู้จักก็เนี่ย
ไม่รู้จักด้วย
กำลังเริ่มตั้งตั้งวงไฮร็อกกันกับสองคนเนี่ย คือ นัดกันที่โรงแรมแลบโรงแรมอินทราประตูน้ำ
โรงแรมอินทราประตูน้ำครับ
ข้างล่างเป็นโรงเป็นเป็นชั้นกินอาหาร
อ่าใช่
เออแล้วก็มีร้านพวกร้านขายเทปอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ผมก็นั่งอยู่คนเดียวไอ้ตุ้ยมันก็เดินเข้ามาหา <coughs> แล้วบอกว่าผมบอกในกับมันว่าในโทรศัพท์ว่าใส่เสื้อสีแดงนะ ผมใส่เสื้อสีแดงแกหลอก แขนยาวผมจำได้ดีอ่ะจำแม่นไม่ไม่เคยลืมเลยไอ้ต้องไอ้ตุ้ยใส่แว่นเลแบนเดินมาหา แล้วก็บอกว่านายว่าชื่อแม็กเนี่ย บอกบอกใช่เราชื่อแม็กเออหน้าตามึงหล่อนี่หว่า ก็เลยคุยกันมันก็บอกมันอ่ะ <coughs> พี่ตุ้ยเนี่ยเคยอยู่วงซาดิส
อืม
วงซาดิสก็คือวงที่สวนกุหลาบ มันเห็นผมครั้งแรกมันจำได้หน้ามันคุ้นๆว่ะ อ๋อกูนึกได้แล้วกูเห็นมึงหนังสือเดอะกีตาร์นี่เอง มึงได้ขวัญใจวัยรุ่นที่สนามหลวงใช่ไหม
แสดงว่าเราดังกว่า ใช่ไหมวันนั้นเราดังกว่า
เอ้ยพี่ ไม่ ไม่หรอกพี่ตุ้ยเขาก็ดังเขาเขาเป็นวงซาดิสใครก็รู้จัก
ครับ
รายการวิทูลวิทันยู Top Teen Thailand น่ะ
อ่า อ่าอ่า
ที่ที่หลังเอเทนน่ะพี่ตุ้ยก็จะเล่นตอนเช้าแต่ว่าวงเขาแตกเหลือเขาคนเดียว
ครับ จิโกยามบ่าย
อ่าที่เกิดยังบ่ายนั่นนั่นรายการของพี่
วิทูลวัฒนยู
ไม่ใช่วิทูลวิทันยูไม่ใช่โกยยังบ่าย นึกไม่ออกแล้ววิทูลวิทันยูก็ Top Teen Thailand
อ่ะครับ
พี่ตุ้ยเขาก็บอกว่าเขาเคยเล่นเล่นรายการนี้ที่เป็นโรงหนังต้นเล่นตอนเช้าแต่วงเขาแตกไปหมดแล้ว
อืมอืม
เขาเหลือคนเดียวแต่ที่เขาโกหกผมในโทรศัพท์อ่ะเขาบอกว่า มันมีวงแล้วขาดมือคีย์บอร์ดคนเดียวผมก็ดีใจแต่งตัวหล่อมาเลยไปเจอที่โรงแรมอินทรา <coughs> ปรากฏว่า ไม่มีหรอกมันอยู่คนเดียว <laughs> แล้วมันก็บอกว่าเอาเยี่ยแม็ก เราเนี่ยนะ เราน่าจะไปทำอะไรสักอย่างสองคนก่อน ก่อนที่เราจะรวบรวมสมาชิกใหม่ โอ้โหมันเหมือนจะเหนื่อยไว้ตุ้ยสองคนเนี่ยเหรอ
แสดงว่าวันวันนั้นเนี่ยคือคำว่าไฮร็อกยังไม่มีในหัวเลยนะพี่
ยังไม่มีครับ
อ๋อมีพี่ตุ้ยมาจุดประกายว่าทำวงเฉยๆก่อนยังไม่แต่งเพลงด้วย
เออก็ ยังยังไม่มียังไม่ทำอะไรกันเลยแต่อายุก็ยังไม่เยอะนะยังเด็กเด็กๆอยู่แต่ว่าก็โอเค
อ่าฮะครับ ครับ
มึงมีอะไรกูมีเครื่องดนตรี ทั้งชุดเลยผมบอกมีทั้งชุดเลยแต่มันไม่มันไม่ค่อยใหม่มากนะแต่แต่ก็เล่นได้แหละ ซ้อมซ้อมได้เล่นได้ทำอะไรได้เออเราไปทำห้องซ้อมกันดีกว่า
ไปทำห้องซ้อม
เออแล้วก็ชวนกันไปทำห้องซ้อมที่อ่า แถววัดบางบัวใกล้ๆไทยสุริยะเก่า
ครับ
ปัจจุบันก็คือมหาวิทยาลัยศรีปทุม
อ่าฮะ
มหาวิทยาลัยศรีปทุมใช่ไหมข้างๆข้างๆเลยอ่ะ
ครับ ตรงเส้นพหลโยธินนะ
ซอยวัด อ่าซอยวัดบางบัว
อืมอืมอืม
เข้าไปนิดเดียวอยู่กว่าอยู่ซ้ายมือก็เราก็ทำห้องซ้อมที่นั่นกัน ทำได้ประมาณหนึ่งปี ก็รวบรัดมาแล้วกันตอนนั้นมาหนึ่งปี ก็ไม่ค่อยดีเว้ย ก็เลยแบบว่า ก็แยกย้ายกัน ผมก็ล่องล่องเหมือนเดิม เหมือนเหมือนตอนแรกที่เจอกันถือคีย์บอร์ดล่องเหมือนเดิม
ไปพเนจรต่อ
เหมือนเหมือนไปไปทางเดิมพี่ตุ้ยเขาก็ไปเล่นที่สยามฟู้ดดิ้งเล่นโฟกซอง
อืม อีกหลายปีไหมพี่กว่าจะกลับมาเจอกันอีกอะ
อ่าก็ประมาณปี สองห้าสามศูนย์หรือปลายปลายปี
โอ้โห เพราะฉะนั้นจากสองสี่สอง
ไม่ใช่ฮะจากสองเจ็ด
สองเจ็ด
อ่าสองเจ็ด คือสองสี่เล่นที่สนามหลวงแล้วแล้วก็ไล่ไล่มาถึงสองเจ็ด
ประมาณสองสามปีประมาณสองสามปี ครับ
คือคือผมก็ยังเล่นดนตรีวนเวียนอยู่อย่างนั้นไม่ได้เลิกไม่ได้ไปทำอะไรไม่ได้ไปขายก๋วยเตี๋ยวหรือไม่ได้ไปทำอะไรเลยก็พยายามจะเล่นดนตรีกลางคืนเลี้ยงชีพอะ
ครับ
ได้น้อยได้มากก็ช่างหัวมันอะไรเงี้ยแต่พยายามจะอยู่บนเส้นทางเนี้ยไม่ไม่หนีไปไหนเพราะเราชอบมันเนี่ย เพราะเราชอบมันมากนะ
อย่าเรียกว่าชอบเลยอย่างนี้ต้องรักเป็นแบบเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นกระดูกแล้วผมว่า
ก็ก็ไม่หนีไปไหนอดอดอยากอยากก็ยอมอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้เราก็พอมาถึงปี สามศูนย์ปลายปลายปี มีผมก็มาทำห้องซ้อมอยู่แถวรามอินทรากมแปด
อ่า
ชื่อตลาดสดสายเนตรเช่าตึกเขาเหมือนเดิม
กมแปด
กมแปดรามอินทรา
กมแปดก็อยู่เกือบถึงคูบอลแล้วนะ
ก็ปากซอยคูบอน
ประมาณคูบอลอ๋อโอเคโอเค
อยู่หน้าปากซอยคูบอนเลย
ครับ
ชื่อร้านแดงบาร์เบอร์ติดกับร้านร้านแดงบาร์เบอร์เป็นร้านตัดผม
โอ้แต่สมัยก่อนมันน่าจะเปลี่ยวเรื่องนะนะ
เปลี่ยวครับไม่มีคนเท่าไหร่หรอก
ครับ
วันหนึ่ง ผมนั่งอยู่กำลังต่อกองอยู่ผมชอบกองมากก็เลยมานั่งทำกอง ขัดเหล็กกองเลยอยู่หน้าอยู่หน้าห้องซ้อมคนเดียวผมยาวเลย หนุ่ยเนี่ยก็คือมือเบสคนที่เคยเล่นด้วยกันตอนที่อยู่อยู่ห้องซ้อม เอ อาร์ Music ตรงตรงบางบัวคือตอนนั้นมีวงแล้วนะ
ครับ อ่าอ่า
ตอนที่อยู่กับพี่ตุ้ยที่ที่นั่นเราก็ทำวงแล้วนะ
ครับ
ก็มีหนุ่ยเล่นเบส ผมเล่นคีย์บอร์ด
ก็ไปก็ไปเล่นตามคลับตามบาร์อะไรบ้างว่ะ
ไม่อะเพราะสมัยก่อนมันเข้าไปเล่นยากครับ
อ๋อ
เราก็ซ้อมกันที่นั่นอาศัยมีเครื่อง
ครับ
อาศัยมีเครื่องก็มีหำเล่นกีตาร์ชื่อหำผู้ชายชื่อหำแล้วน้อยตีกลอง หนุ่ยเล่นเบสแล้วก็พี่ตุ้ยเล่นกีตาร์แล้วผมเล่นคีย์บอร์ด หำก็ร้องนำด้วยเล่นกีตาร์ด้วยแต่ตอนวงมันก็เลิกกันไป พอเลิกกันไปเสร็จ มาถึงพอกลับมาถึงปีเนี้ยปีสามศูนย์ปลายปลายปีเนี่ย หนุ่ยเขาก็มาหาผม
ที่รามอินทรา
ผมก็ ที่รามอินทราถามว่าหนุ่ยรู้ได้ว่าผมอยู่นี่เพราะสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์ไม่มีการติดต่อใดๆทั้งสิ้นตั้งแต่ปีสองเจ็ด
อืม
ต้องนึกถึงสมัยก่อนที่ไม่มีไม่ไม่มีการติดต่ออะไรเลย
ใช่ใช่ใช่
เขาบอกว่าเขาโทรไปหาที่บ้านเบอร์เก่าไอ้ตุ้ยมันให้มาเบอร์แม่ผมอะเบอร์เดิมอะ บอกลองโทรไปหาไอ้แม็กมาที่เบอร์นี้ซิพอดีเจอแม่ผมแม่ผมบอกว่าไม่รู้แม็กหายไปไหนตั้งหลายปีแล้ว
แม่ก็ไม่เจอพี่
ไม่เจอผมล่อนเล่อยู่คนเดียว
อ่า
คือเป็นนักดนตรีล่อนเล่อะ ก็เลยมาอยู่ที่รามอินทราแม่บอกว่าเห็นได้ข่าวว่าอยู่แถวแถวรามอินทราเธอลงไปหาดูซิว่าเขาอยู่กิโลที่เท่าไหร่แม่ก็ไม่เคยไปหรอก
แม่ก็ไม่รู้แต่คือ
ไม่รู้
บอกส่งๆมาอย่างนี้ก่อน
เออมันก็มาหาไล่ตั้งแต่กิโลหนึ่งไปเรื่อยๆห้องซ้อมแถวไหนก็ไปดูวันหนึ่งมันเจอผมจนได้ ไอ้หนุ่ยเนี่ยมือเบสเนี่ย
ฟังมันสั้นนะพี่วันหนึ่ง
ฮะ
วันหนึ่งนี่มันสั้นนะแต่ถ้าเกิดสมัยก่อนนี่มันต้องนั่งรถอะไรพี่รถเมล์รถไฟฟ้าก็ไม่มีแท็กซี่ก็ตายอย่างเดียวเหมือนกัน
ฮะ รถเมล์อย่างเดียวครับ รถเมล์
โอ้โห
ตอนนั้นหนุ่ยเขาเรียนรามอยู่เขาก็เลยไปหาหาไปเรื่อยๆมาสองสามอาทิตย์ก็ถึงเจอผม
มานะมาก
ผมนั่งต่อกองอยู่ว่ามันอยู่นี่เองไงแม็ก <coughs> มันก็เลยมายืนอยู่หน้าห้องถือกระเป๋าแบบนักเรียนอ่ะ นักเรียนรามอ่ะ ใส่เสื้อแขนยาวพับแขนบอกว่า เออ แม็ก เล่นดนตรีด้วยกันนะ แม่ว่ากูทำห้องซ้อมดีกว่าเนี่ย
นี่นี่คือพี่หนุ่ยมาคนเดียว
มาคนเดียวเพราะไอ้ตุ้ยไม่กล้ามา ก็เลยให้
อ๋อแสดงแสดงว่าตอนนั้นคือ ที่ที่พี่หนุ่ยมานี่คือพี่ตุ้ยให้มาหา
ไอ้ตุ้ยมันครับไง
อ๋อ
ตุ้ยบอกว่าตุ้ยเขาเล่นที่สยามฟู้ดดิ้งเขาก็ไม่อยากจะเล่นเขาก็ไม่อยากจะเล่นโฟล์กซองแบบนั้นเขาอยากตั้งตั้งวงเฮฟวี่เหมือนเดิม
อ่าอ่าเขาชอบเขาอยากเล่นวง
ทีนี้ทีนี้ก็บอกว่าไม่มีใครทำได้หรอกนอกจากไอ้แม็กคนเดียว ถ้ามึงหามัน
เขาเขาพูดเขาพูดอย่างนี้เหรอ
เขาพูดกับไอ้หนุ่ยอย่างนี้เขาบอกไม่ถ้าไม่เจอมันนะเลิก เลิกเลิกเลิกไม่ต้องทำต้องเจอมันให้ได้มึงไปหามันให้เจอ
โอ้ยอย่างนี้พี่ก็งอนตายเลยเด็
อะไรนะ
งี้ก็งอนตายเลย
<laughs> ไม่ตุ้ยมันก็ไม่กล้าเจอผมเพราะตอนตอนเลิกกันไปมันค่อยดีเออทิ้งทิ้งทิ้ง
อ่าฮะเห็นเห็นแอนอ่านอยู่อ่านอยู่ว่า
ทิ้งกันไปทิ้งกันไปไม่ค่อยดี
ครับ
ก็เลยก็บอกว่า ไม่ไปหรอกไม่หนุ่ยเราไม่เล่นหรอกเราทำห้องซ้อมดีกว่ายังไงก็ได้เงินอยู่แล้ว
เล่นตัวไหมวันนั้นรู้สึกว่าเล่นตัวไหมหรือโกรธ
ก็นิดนึง
นิดนึงนี่คือโกรธนิดนึงหรือเล่นตัวเยอะกว่า
<laughs> ก็ก็ประมาณอารมณ์แบบว่ามึงไม่น่าทำกับกูเลย
อ่า
เออประมาณนั้นไม่โกรธ
ผมว่าถ้าเกิดวันนั้นเข้ามาเองมันก็คุยทีเดียวก็น่าจะจบแล้วนะว่าเพื่อนกันจับขาทีเดียวนะ
เอออาจจะอย่าง อาจอาจจะอย่างนั้น
เออเดินให้คนอื่นมา
แต่ให้หนุ่ยมาให้หนุ่ยมาก็
มาหลายรอบไหมพี่
ประมาณเจ็ดรอบ
เจ็ดรอบ
เออประมาณเจ็ดรอบหนุ่ยก็เวียนมาเดือนหายไปหายไปแล้วหายไปหายไปไหนก็ไม่รู้ มาอีกแล้วยืนห้างซ้อมอีกแล้วถือกระเป๋าใบหนึ่งกระดิกหาดิ๊กดิ๊กดิ๊กบอกว่าแม็กโอเคนะโอเคนะแม็กนะ
ตื้อเหมือนกันเนอะเนี่ยคนนี้
เออเขาบอกว่าไม่ไม่ว่ะ เราทำห้องซ้อมเนี่ยได้เงินแล้วเนี่ยออกงานนอกแล้วเราเล่น
งั้นเดี๋ยวครับผมถามหน่อย อะไรทำให้ใจอ่อน มันต้องมีมันต้องมีมุมมีแก๊กอะมันเอ้ย แบบงอนมาตั้งห้าหกครั้งมาครั้งที่เจ็ดมันยอมเพราะอะไรมันต้องมันต้องมีเหตุผล
ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายบอกรำคาญด้วยรำคาญมันด้วย <laughs> บอกมาหา
เบื่อรำคาญ
มาหามันรำคาญด้วยมาหาบ่อยเหลือเกินวะ
เอาก็เอาว่าอะไรประมาณนี้
บอกว่าหน่วย มึงให้กูเล่นจริงเหรอวะ จริงเนี่ยตุ้ยมันโหไม่ใช่นายนี่มันไม่เอาเลยเนี่ยไม่เอาใครเลยเนี่ยมันไม่เอาใครก็มือคีย์บอร์ดที่มันเล่นโฟกซองก็มีอยู่ แต่เก่งๆเยอะแยะเลย
อ่าฮะ
คนที่คนที่คนที่เล่นกลางคืนเก่งๆเยอะแยะไม่ต้องมึงก็ได้ แต่ว่าไอ้แม็กไม่อารมณ์ร็อกเลยนี่หว่าแม่ง heavy ชิบหายเลย
อืม
มันไอ้ตุ้ยมันชอบประทับใจนี้ไง คือผมเล่นกันเนี่ยผมเล่นสุดใจไงเล่นกันสุดสุดกำลังอ่ะ ความเป็นความเป็น heavy ไอ้ตุ้ยเป็นบ้า heavy ไง มันก็บอกต้องต้องไอ้เนี่ยคนเดียวเท่านั้นมันถึงจะใช่ ผมก็บอกว่า มามีเงื่อนไขอยู่สองข้อ บอกว่าหนุ่ยบอกไอ้ตุ้ยกับบอกไอ้ตุ้ยนะบอกเราเราโอเคนะแต่เราขอเงื่อนไขสองข้อ ข้อที่หนึ่ง เองจะต้องมาที่ซ้อมที่นี่กับข้าทุกวัน
ที่นี่คือรามอินทรานะพี่
ครับเองจะอยู่ไหนในโลกนี้ก็แล้วแต่ข้าไม่รู้หรอก
รามอินทราเมื่อสี่สิบปีที่แล้วถ้าพี่เรียกเขามาซ้อมนี่เขาไม่ต้องทำงานอย่างอื่นแล้วนะ
ก็คือก็ต้องออกจากโฟกซองเลย
ใช่ไง
เออ
โอ้โหโหดวะ
บอกว่ามันโอเคไหม
อ่า
ถ้ามันโอเคข้าก็โอเคตามนี้แหละ ออกจากโฟกซองมันมันยอมเนี่ย
ยอม
เออมันก็มันก็กลับไปบ่อยตุ้ยว่าไอ้แม็กมันเสนอเงื่อนไขมาแค่นี้คือ <coughs> เองจะต้องมาซ้อมกับมันตอนสองทุ่มทุกวัน ที่ห้องมันนี่แหละ
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็ สมนึกจะเป็นคนตีกลองตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้จักสมนึกหรอก
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าคนชื่อสมนึกจะมาตีกลอง
อืม
และหนุ่ยเล่นเบสผมเล่นคีย์บอร์ดตุ้ยเล่นกีตาร์
เอาแล้วใครร้องอ่ะ
เดี๋ยวจะพูดถึงนักร้อง <coughs> อันนี้
อ่า
พอพอไอ้หนุ่ยกลับไปบอกไอ้ตุ้ยเสร็จแล้วไอ้ตุ้ยก็ดีใจก็มาดีใจใหญ่เลยมาหาทันทีเลย บอกแม่งอย่าโกรธกูนะเว้ย บอกว่าที่กูทำวันนั้นกูจำเป็นมากเลย ใช่ไหมบอกว่ามึงเนี่ยมันมึงเนี่ยมันเหี้ยตลอดนะ <laughs> ผมพูดมาตรงๆเงี้ยแหละมันก็บอกเออกูขอโทษมึงนะเว้ยกูว่ากูยอมกูยอมรับว่ากูผิดนะ
ไม่ในระหว่างที่เขาไม่มานี่เขาโทรมาหาเองบ้างไหม
สมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์หรอกครับ
อ๋อที่ที่พี่ก็ไม่มีโทรศัพท์ด้วยโอ้
ไม่มีครับมันมันโทรศัพท์การติดต่อไม่มีแต่ว่าใจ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 เข้าใจกันอยู่เพราะว่าเคยอยู่ด้วยกันเป็นปี
โหมานะมากนะนั่งนั่งรถเมล์มาหาเนี่ย อ่า
เข้าใจกันเข้าใจความรู้สึกกันดีว่ามันมันคิดอะไรอยู่ในฝั่งนู้นเนี่ย เราเราไม่ได้โทรหาแต่เรารู้ว่ามันคิดอะไรอยู่เพราะเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนแบบเพื่อนคอเดียวกันอ่ะ เคยนอนคุยด้วยกันบ่อยมันเคยตัดผมให้ผมหลายครั้งทุกวันไม่มีเงินตัดผมมันก็เป็นคนตัดผมให้
อืม
สมัยก่อนนะอยู่ด้วยกันอ่ะคือเป็นเพื่อนรักกันอ่ะ แล้วก็ พอไอ้ตุ้ยมาก็ขอโทษเราแล้วก็เออช่างหัวแม่งเถอะเอาเอากันใหม่แล้วกัน ก็เอาอย่างนี้ก็จัดห้องซ้อมใหม่แล้วก็ แบบ heavy เลยซ้อมแบบ heavy เลย ก็ไปเรียกมาคราวนี้เราไม่มีนักร้อง อันนี้พูดถึงนักร้องคนแรกของไฮร็อกเลยนะ